เป็นไงคะวันนี้
ครับผม
มาแสดงความยินดีกับเพื่อนรัก
ครับผมแน่นอนอยู่แล้วคือเพื่อนเกริ่นมาหลายเดือนมากว่าเราต้องมาว่าเราต้องมาวันนี้ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคเล็กน้อย เพราะมันมีงานแทรกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แต่เราก็มาทันนะครับผมด้วย
ได้ข่าวว่าโรยตัวมาเลยนะคะ
จริงๆคือ คิพูดได้เลยว่าบินมา ใช่ เพราะว่าเราเมื่อวานเราคิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยถ้ามันมาไม่ทันจริง ๆ แบบทางแบบทางเท้าไม่ทันทางรถไม่ทัน เราจะนั่งเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว ใช่แต่แบบนั่นแหละครับ อาจจะไม่สะดวกก็เลยนั่งมอเตอร์ไซค์มาแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีของขวัญชิ้นใหญ่มาฝากเพื่อนด้วย
ครับผมใช่ก็มีของขวัญให้เขาแน่นอนครับผมก็บอกแล้วว่าจะซื้อของขวัญให้ ซึ่งก็คือถือมาถือมากับมือ แล้วก็แบกมาหลังมอเตอร์ไซค์เลยครับ
เลือกเองกับมือเลยปะคะ
อะไรนะครับ
เลือกเองกับมือเลยปะคะ
คิดแล้วครับ คิดมานานมากว่าจะซื้ออะไร เพราะว่าเอาจริงคือเพิ่งผ่านวันเกิดเขามาแล้วเราก็คิดแล้วว่าเฮ้ยวันเกิดเขาจะเราจะซื้ออะไรให้เขาดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ซื้อไปแล้วซื้อเป็นนาฬิกา แล้วแบบพอผ่านมาหนึ่งเดือน ก็ต้องมาซื้ออะไรนะ ซื้อแบบของขวัญแบบ graduate ว่า ซึ่งเป็นโจทย์ที่ยากมาก คือเราซื้อนั้นไปแล้ว เราไม่รู้ว่าเอ้ยเราจะซื้ออะไรอีก แต่ก็พอแบบมานั่งคิดสองสามวันก็แบบอ่ะได้ชิ้นนี้มาครับผมแล้วผมเชื่อว่าเขาน่าจะชอบครับ
คิดว่าถูกใจเขาแน่ๆเลยเนาะ
อ๋อแน่นอนครับผมเชื่อว่าเขาน่าจะชอบ คือเราตั้งโจทย์ว่า เอ่อเขาชอบ แต่เขาไม่น่าจะได้ใช้ เขาต้องเก็บไว้แบบเป็นที่ระลึก
อันนี้คือไม่น่าจะได้ใช้หรอ น่าจะแบบเก็บเป็นที่ระลึก
น่าจะแบบอยู่บ้าน แบบเป็นแบบเฮ้ยกาละครั้งหนึ่งจุงอาเชนซื้อของให้ผมอะไรอย่างเงี้ย ครับผม
เออนะอะไรสำหรับเราล่ะคะ เดี๋ยวมีงานด่วนๆเลย
ครับผม ซึ่งตอนนี้อะไรหลังสัมภาษณ์ที่ผมไปตางานต่อครับผม ซึ่งจริง ๆ คือนี่แบกของมาใช่ไหมครับ แต่ลืมแบกเสื้อผ้าที่จะไปออกอีเวนต์มา นี่เดี๋ยวผมต้องกลับไปอีกที่หนึ่งเพื่อไปเอาชุดแล้วก็ค่อยกลับไปทำงานต่อครับผม ครับ ใช่ แล้วจริงๆก็ถ้าทำงานเสร็จก็อยาก กลับมาอีกรอบ อยากกลับมาเหมือนกันแต่
ร่วมแสดงความยินดีกับแฟนคลับอย่างเงี้ยเหรอ
แต่มี งานอื่นต่อ งานอื่นต่อด้วยครับ ก็เลย อาจจะต้องนอกรอบอีกทีอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าวันนี้ก็แบบเหมือนแบบฉุกละหุกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ก็ เอ่อประสบความสำเร็จแล้วในการมาหาเขาในวันนี้แบบมายินดีกับเขาครับ
ฝากข้อความ ถึงเขานิดนึงเนาะสำหรับการประสบความสำเร็จ
อ่าครับผมก็เป็นบัณฑิตแล้วจบแล้วนะครับผมหลังจากนี้ก็เชื่อว่าจะมีเวลาในการทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็หลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าจะมีงานอะไรก็อยากให้แบบเขาเต็มที่แล้วก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานครับผมแล้วก็ในชีวิตของเขาด้วยครับผมขอให้เจอแต่สิ่งดีๆครับ สู้ๆนะ ครับ